ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นงานกลีบดอกไม้ค่ะ เป็นกลีบดอกคาร์เนชั่นขนาดเล็กนะคะ แบบนี้นะคะ ขนาดของดอกนะคะประมาณ 2.5 เซนค่ะ ขนาดของกลีบดอกนะคะประมาณ 2.5 เซนค่ะ เป็นงานจากกระดาษสาแท้ 100% นะคะ เป็นงานชุดโทนสี 11 โทนสีค่ะ ใน 1 แพ็คนะคะ ใน 1 แพ็คมี 11 โทนสีค่ะ แพ็คนี้ทั้งหมดจะมี 110 กลีบนะคะ เจี๊ยบจะส่งชุดนี้ 200 แพ็คค่ะ เท่ากับทั้งหมด 22,000 กลีบนะคะ เป็นกลีบดอกคาร์เนชั่นขนาดเล็กค่ะ ขนาดเล็กประมาณ 2.5 เซนนะคะ ชุดเซ็ตโทนสี 11 โทนสีค่ะนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณสำหรับคุณพี่นะคะที่ออเดอร์งานชุดนี้เข้ามานะคะ เป็นงานต่อเนื่องค่ะ เป็นงานต่อเนื่องซึ่งสั่งออเดอร์มาแล้วหลายชุดนะคะ ซึ่งสั่งออเดอร์มาแล้วหลายชุดแล้วก็หลายแบบนะคะ หลายแบบมากเลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยที่ไว้วางใจนะคะ ให้เจี๊ยบนะคะ จัดทำออเดอร์นะคะ เป็นงานต่อเนื่องเนาะนะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวออกเดินทาง 200 แพ็คค่ะ 22,000 กลีบนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เจี๊ยบมี งานหลายๆแบบจัดส่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบเอามาอัปเดตนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปให้ชมกันนะคะ เผื่อว่า พี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะคะ จะได้เห็นเนาะ แล้วก็เผื่อเป็นแนวทางในการสั่งซื้อนะคะ ว่าอยากได้ดอกไม้แบบไหนนะคะ หรือจะเป็นชุดอุปกรณ์ หรือจะเป็นกลีบดอกไม้นะคะ ก็นะคะ มีหลายแบบค่ะ มีหลายแบบเนาะ เผื่อว่าพี่ๆน้องๆจะมีไอเดียนะคะ เอาไปต่อยอดกันนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ติดตามในผลงานนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ไว้วางใจนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบพระคุณจากใจเลยนะคะ ออเดอร์ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบออกเดินทางวันนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะเข้าไปชมก่อนนะคะ มีดอกไม้แล้วก็ชุดอุปกรณ์หลายๆแบบนะคะ ใน Facebook นะคะ เจี๊ยบทำเป็นอัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอัลบั้มรูปนะคะ ก็เข้าไปชมเข้าไปเลือกก่อนได้เลยนะคะ ชื่อเฟซนะคะ ดอกไม้กระดาษสารินลษาค่ะ และในช่อง YouTube นะคะ มีวิธีทำหลายๆแบบนะคะ ช่องดอกไม้กระดาษสารินลษาชื่อเดียวกันเลยนะคะ คลิกเข้าไปดูเลยค่ะ อยากได้แบบไหน รายการอะไรนะคะ สีอะไรจำนวนเท่าไหร่ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆบ้านทุกๆท่านค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเจี๊ยบเอามาให้ชมกันว่าวันนี้เจี๊ยบส่งรายการไหนบ้างนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ